สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับ CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา ตะลุยโหมด Breakout นะครับ ในเกาะโจรสลัดนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก สี่ วันนะครับ ก็จะจบซีซั่นแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้วิ่งเลยนะครับ ซีซั่นหนึ่งก็จะมีประมาณ สิบห้า วันเนาะ น่าจะประมาณ สิบห้า วันนะครับ สิบสี่ สิบห้า วัน ก็เลยเดี๋ยวจะมาตะลุยสักหน่อยละกันนะครับ ก็สำหรับ สามผัดที่ผมจะตะลุยนะครับ ก็จะมีแน่นอนหลักๆนะ มีสามตัวนะครับ ก็คือโจรสลัดนะครับ ชีสเค้ก แล้วก็อ่ามินช็อกโก้นะครับ แต่ตัวมินช็อกโก้นี่เลเวลยังไม่เต็มเลย นะเพิ่งเลเวลสิบสามนะครับ สำหรับสมบัติก็หลักๆก็จะมีพวกเครื่องยนต์นะครับอ่าไข่คืนชีพนะครับ แล้วก็ ผู้เหรียญผู้เหรียญนี่สำคัญเลยนะครับ อ่ะพร้อมแล้วเรามาเริ่มผัดแรกกันเลยนะครับสำหรับ อ่าโจรสลัดนะครับอ่าจับคู่กับ นกฟินิกซ์นะครับอ่ะพร้อมแล้วลุยกันเลย คลิปตะลุยเกาะสมบัตินี่ก็ไม่ได้ทำคลิปนานอยู่เหมือนกันนะก็มาตะลุยสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวอีกสี่วันก็จะจบซีซั่นละสำหรับซีซั่นนี้ <coughs> ซีซั่นหนึ่งก็ มีประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าวันนะครับ พยายามเก็บเหรียญให้ได้ <coughs> เยอะที่สุดอะ อือหือพลาดขวดเลือด ผมมารีดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่เพราะว่าถ้าผมพลาดขวดเลือดนี่ผม ผมรีเลยนะ เพราะว่าระยะทางนี่หายเลยอะ เอาใหม่เอาใหม่ ขวดเลือดนี่ก็สำคัญอะถึงจะแค่เอ่อขวดเล็ก แล้วยิ่งด่านเนี้ยเลือดมันลดเร็วด้วยไง โหมดเนี้ยเลือดมันลดเร็วด้วยเพื่อนๆสังเกตตรงแถบเลือดได้เลยว่า เลือดมันลดเร็วด่านเนี้ย เนี่ยแป๊บเดียวอะลดลดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์อะ ลดไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยลดไปสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วมั้ง อาจจะเก็บไม่ได้ทั้งหมดนะ บางจุดแบบอาจจะเก็บยากไง อ่ะหมดไทม์นะครับ ตอนนี้สามหมื่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้สักเท่าไหร่เนี่ย ผัดนี้ แต่ก็ถ้ารวมทั้งหมด สามผัดเนี่ย ขอเอาสักแสนหก สักประมาณแสนหกเนาะคะแนน ประมาณแสนหกขึ้นไปอ่ะ เมื่อกี้เหมือนขวดเลือดจะเก็บได้นะ เอ้ขวดเลือดขวดเล็กอ่ะ เมื่อกี้มองมองไม่ค่อย เมื่อกี้มองไม่เห็นอ่ะ มันวิ่งความเร็วแสง ขวดเลือดขวดเล็กที่อยู่ด้านบนอ่ะ โบนัส time นะครับ เป็นโบนัสหมีด้วยก็ดีนะ เพราะว่าโบนัสหมีเนี่ยเหรียญเยอะ แล้วยิ่งเป็นโจรสลัดเนี่ยมันจะมันจะดูดเหรียญให้ด้วยไง โอ้แป๊บเดียวเจ็ดเจ็ดหมื่นหกแล้วอะไวมาก เจ็ดหมื่นแปดนะครับสำหรับผัดแรกนะครับ มาต่อกันเลยต่อไปเป็น ชีสเค้ก เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนผมได้วัตถุดิบ S มานะ มันเป็นวัตถุดิบอะไรหรอ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะ ไปที่ห้องผสมเวทมนต์ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ๋อ เอาไว้ผสมเหรียญ นี่ไง ผสมได้พอดีเลย ผมผสมเลยแล้วกัน ตังสามล้าน อ่ะ ได้มาละ มา แล้วเราก็ไป ตะลุยกันต่อเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนหลบหนีกัน ผมขอเอาสักแสนหกขึ้นไปก็โอเคอยู่นะ แสนหกนี่ได้เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญ แล้วก็เพชรอีกเก้าร้อยห้าสิบ ต่อไปเป็นชีสเค้ก ชีสเค้กนี่ อันนี้ เซตที่ผมเอามาเนี่ย ผมดูมาจากอันดับรางวัลนะครับ แล้วก็ผมก็ ลองเอามาใช้ตามเขาไง นะครับ โอ้ย อื้อหือ ชน สิ่งกีดขวางมันล่วงมาพอดี ขอรีด่วน โหดีนะ ตอน ตอนที่มันจุดพลุเหรียญอ่ะ มันมันกันไม่ให้ตกหลุม เมื่อกี้ โอ้ผมว่า จังหวะโอเคอยู่นะ ก็คือผมใส่สมบัติหุ่นยนต์แม่เหล็กมาด้วย ซึ่งถ้า cooldown มันครบเนี่ย มันจะมีพลังแม่เหล็กติดตัวให้ เอ้ย มีพลังแม่เหล็กติดตัวให้ ซึ่งถ้าเราเก็บซองจดหมายครบเนี่ย มันจะจุดพลุเหรียญใช่ปะนั่นแหละ ถ้าจังหวะมันพอดีกันเนี่ย โอ้โห มันจะดูดเหรียญได้เยอะอะผมว่าถ้าจังหวะดีอย่างเงี้ยมันโอเคนะ อืม มัน มันจะได้เหรียญเยอะๆไง อ่ะ อย่างเงี้ยจังหวะดี หมดไทม์นะครับ ตอนนี้ แสนสองนะครับ อ่ะ อย่างอันเนี้ยจังหวะไม่ดีละ เพราะว่า พลังแม่เหล็กมาละ แต่ ยังเก็บซองจดหมายไม่ครบ นะครับ จบอยู่ที่หกหมื่นเหรียญนะครับ อ่ะผ่าสุดท้ายแล้วต่อไปเป็น มินช็อกโก้นะครับ มินช็อกโก้มีสมบัติอ่าเครื่องยนต์รองเท้าแล้วก็ผู้เหรียญ อ่ะผ่าสุดท้ายแล้วครับ โอ๊ยทำไมเมื่อกี้มันโดดไม่ขึ้นวะนะ เมื่อกี้ผมก็กดโดดแล้วนะ ใส่จอทัชสกรีนไม่ค่อยดีเนี่ยกดไม่ค่อยนั้น น่าจะเป็นที่จอโทรศัพท์ผมอะ โอ๊ยไม่โดนไอ้นี่ ไม่โดนปาร์ตี้เหรียญ รีไปแล้วครับสองครั้ง อ่ะ ตอนนี้ถึงแสนหกละ เลือดก็ ลดเร็วเหลือเกิน โดดไม่ทันข้างบน เฮ้ยแสนแปดจะถึงไหม โอ้โหถึงด้วยครับ โอ้โหเป็นครั้งแรกนะที่ถึงแสนแปด เพราะปกติอ่ะผมผมทำได้อย่างมากสุดคือแสนเจ็ด อ่ะก็ถือว่าโอเคครับ ก็ได้อันสูงสุดไปเลย ลำดับอ่ะ ก็เท่ากับว่าผมการันตีอันดับเท่าไหร่อ่ะ อ๋ออันดับหนึ่งเลยก็ได้เพชรหนึ่งพันแล้วก็เหรียญอีกสองพันห้านะครับ อ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้เนาะสำหรับ CookieRun OvenBreak ในวันนี้นะครับก็ ในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะลงคลิปเกมอะไรนะอะไรนั้นนะครับก็รอติดตามได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันเนาะสำสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันเนาะนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ